คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 พฤษภาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเกมเพลย์ออฟครับ เกมตัดสินเกมที่ 7 ระหว่างทางด้าน Cleveland Cavaliers วันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ครับทำศึกสำคัญจริงๆกับ Orlando Magic ครับ โดยโค้ชของทางด้าน Cleveland Cavaliers คือ JB Bickerstaff ครับ วันนี้จะได้ดวลกับจามาล โมสลีย์ครับ ก็เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จสมควรในฤดูกาลนี้ของทางด้าน Orlando Magic ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับ ผลงานเกมล่าสุดที่ทั้งคู่ดวลกันครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านเหมือนเดิมครับ Orlando Magic ครับ ด้วยสกอร์ 103-96 ครับ ตีเสมอเป็น 3-3 ในซีรีส์ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นดราฟต์อันดับ 1 ปี 2022 เปาโลแบนเคโร 27 แต้ม 8 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยแม่ทัพสายเลือดเยอรมันครับแฟรงค์วากเนอร์ 26 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับ แล้วก็การ์ดตัวเก่งของทีมอย่างจาเลนซัก 22 แต้ม 6 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์สุดท้ายเป็นออร์แลนโดเมจิกครับเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเกมครับ น่าเสียดายสำหรับคลิฟแลนด์คาวเลียครับ ในเกมนั้นก็มีโอกาสปิดซีรีส์ได้ครับ แต่ทำไม่ได้ครับสำหรับโดโนแวนมิเชลครับ แม้จะกดไปถึง 50 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอทำให้ทีมชนะได้ ดารุสการแลนด์ครับ 21 แต้ม 7 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์แล้วก็แม็กซ์สตูดครับ 10 แต้ม 8 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์สุดท้ายก็เป็นคู่แรกใน NBA รอบเพลย์ออฟในฤดูกาลนี้ครับ ที่ต้องไปตัดสินกันในเกมที่ 7 ครับ ว่าใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบต่อไป โดยผู้เล่นตัวจริงพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านคลิฟแลนด์เขาเลียยังคงใช้บาสฉลาดอย่างดารุสการแลนด์ครับดวลกับจาเลนซักครับตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสูสีแบบสุดๆครับ ทั้งเรื่องการสร้างสกอร์และการ create สร้าง play กับเพื่อนครับ ตำแหน่ง shooting guard ครับยังเป็นตัวความหวังของคลิฟแลนด์อย่างสไปเดอร์แมนโดโนแวนมิเชลครับดวลกับแกรี่แฮร์ริสในวันนี้ครับซึ่งสถานะถือว่าเป็น day to day อย่างไรก็ตามตำแหน่งนี้ถ้าลงสนามทั้งคู่โดโนแวนมิเชลดูดีกว่า Small forward น่าสนใจครับแม็กซ์สตูดครับโดดเด่นทั้งเรื่องเกมรุกและเกมรับดวลกับแฟรงค์วากเนอร์ครับซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรุกครับดีกรีบาสแชมป์นะฮะระดับโลกของเยอรมนีครับตำแหน่งนี้แฟรงค์วากเนอร์เกมรุกดีกว่า Power Forward อีวานโมบลีครับจะได้ดวลกับดราฟอันดับ 1 ปี 2022 เปาโลแบนเคโรครับเรื่องของเกมรับต้องยกให้กับโมบลีครับเรื่องการรีบาวด์แต่เปาโลแบนเคโรถือว่าครบเครื่องแล้วก็เหนือชั้นจริงๆ เซนเตอร์คุมข้างในครับ เจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนสถานะเป็น Day to Day ดวลกับเวนเดอร์คาร์เทอร์จูเนียร์ครับ ตำแหน่งนี้ถ้าจาเรตอาเลนได้ลงสนามผมมองว่าคลิฟแลนด์เจ้าบ้านดูดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับ และนี่เป็นรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมครับที่ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนเป็นเจ้าดีนเวดครับเจ็บเข่านะฮะของคลิฟแลนด์ครับ ส่วนจาเรตอัลเลนครับสถานะเป็น day to day แต่ข่าววงในบอกว่าน่าจะเข็นลงสนามอย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นเกมตัดสินครับ รวมถึงแกรี่แฮร์ริสของทางด้านออร์แลนโดเมจิกครับก็น่าจะเข็นลงสนามเช่นกันครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาเรียประกอบไปด้วยไดรุส การ์แลนด์ โดนแวน มิเชล แม็กซ์ สตรูท อีวาน โมบลีและจาเรต อัลเลน ส่วนออร์แลนโดเมจิกครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยจาเลนซัก แกรี่แฮร์ริส แฟรงค์ วากเนอร์ เปาโล แบนเคโร และเวนเดล คาร์เทอร์ จูเนียร์ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่ผมได้บอกไปครับเป็นคู่เดียวใน NBA ที่เสมอกันอยู่ 3-3 ต้องไปตัดสินกันในเกมที่ 7 ครับ ว่าใครจะผ่านเข้ารอบไปเจอกับบอสตันเซลติกที่ยืนรออยู่แล้วครับ โดย Head to Head ครับ จับคู่ match up ดวลกันระหว่างโดนแวนมิเชลครับในรอบเพลย์ออฟกดไปถึง 27 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของโดนแวนมิเชลอยู่ที่ 47%ถือว่าไม่เลวครับในรอบเพลย์ออฟส่วนเปาโลแบนเคโร draft อันดับ1ปี 2022 ถือว่าโดดเด่นสุดๆในรอบเพลย์ออฟครับ กดไปถึง 25.2 แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 48%และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสที่มีความสูสีอย่างมากในฤดูกาลนี้ครับเป็นคู่เดียวในรอบเพลย์ออฟนะที่เสมอกันอยู่ 3-3 ในซีรีส์ต้องไปเล่นในเกมที่ 7 ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้สิ่งที่โดดเด่นของทั้งสองทีมครับคือเกมรับที่ยอดเยี่ยมครับเจาะเข้ายากจริงๆครับและเกมรุกของทั้งสองทีมก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปในทางสูงต่ำน่าจะปลอดภัยกว่าต่ำกว่า 195 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ